สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกๆคนครับ หลังจาก unbox ไปแล้วแน่นอนครับเราจะต้องมีการ
นะฮะ
battle นั่นเอง
ใช่ครับ
คราวที่แล้วผมเปิดอนาคตให้เขาใช่ไหมแต่วันนี้มาเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาโบราณมาสู้
อ่า เอ้ยโบราณก็ต้องเจอกับนี่ฮะพลังแห่งอนาคตครับ
และแน่นอนผมจะเล่นเป็นจันทร์คำรน อี เอ็กซ์ นะครับ
ครับผมแล้วผมก็เล่นเป็นนักรบเหล็ก อี เอ็กซ์
แล้วก่อนเริ่มทายผล
มาเลยฮะ
คิดว่าฝั่งไหนจะชนะให้ทายผลไว้ก่อน
ครับผม
อย่าเพิ่งดูเฉลยอย่าเพิ่งแอบย้อนไปตอนท้ายนะครับ มาดูกันว่าวันนี้ใครจะชนะไปดูกันเลยครับ
ไปฮะ
เอาละครับแล้วการต่อสู้นะครับของโบราณและอนาคตอ่าเริ่มต้นครับผม
ครับผม มาก้อยเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมมา โอ้โห ผมขอเริ่มหลังครับเอ้ย
เฮ้ย ผมว่าอยากเริ่มหลัง
โอเคอ่ะสับก่อนครับ โอเคครับพร้อมแล้วเปิดเลยครับ
ครับผมอ่าเอ็นเตวี
อ่าให้เริ่มก่อนเลยอ่าเชิญเลยครับ
เข้าถึงจั่วครับผมลงเป็นอิฮิริโกะข้างหลังครับใช้บัตรแบทเทิล วี พี ครับ
เอ้ยผมรู้เลยเขาเล่นอะไร
มา นักรบเหล็ก อี เอ็กซ์ นะฮะ มา ออกมาเลยสองตัว โอเค อ่ะวางไว้ข้างหลังก่อนติดหินปีผนึกพงไพครับจากนั้นครับผมติดพลังงานไฟให้กับ เอนเตวี ครับ
โอเคครับ
จากนั้นครับอ่ะใช้รถเข็นสับเปลี่ยนครับ
โอเคครับ
อ่ะแล้วก็ความสามารถครับไทคิออนบิดครับวางตัวนักเมดสองตัวครับฝั่งตรงข้ามหนึ่งตัวอ่ะฝั่งไปที่ฮิริโกะครับ
ตัวลูก เล็งตัวเล็กก่อนแล้ว
โอเค เอาตัวเล็กก่อนจากนั้นครับใช้อิฮิริโกะครับเดินแรกอ่ะทิ้งหมดมือครับและโจทย์การ์ดหกใบ
ครับ
บัตรเบทเทิล วี พี ครับ
ครับผมโอ้โหเธอแรกเขาเล่นเหมือนได้ตีนะ เหมือนเหมือนว่าได้ตีแล้วอ่ะ
จริงๆไม่ได้ตีอ่านักรบเหล็กอีกใบหนึ่งครับ
เออ
อ่า อ่ะผมใช้นี่ครับรถเข็นสับเปลี่ยนครับ
ครับผม
อ่ะเอานี่ขึ้น
โอเคครับ
อ่ะอันนี้ความสามารถใช้ไปแล้วอ่ะใช้ความสามารถครับวางยี่สิบครับ
โอ้โห
วางอีกยี่สิบยังยังใช้รถเข็นอีกใบหนึ่งครับ
มันจะน็อกเลยหรือเปล่าเนี่ย โอเคครับ
อ่ะผมเอา เอนเตวี ขึ้นครับ
โอเคครับ
อืม พอขึ้นเสร็จปุ๊บใช้ความสามารถครับฟรีเท้าเร็วโจนหนึ่งใบครับ
ครับผม
โอเคครับแล้วก็ผ่านครับให้ด้วย
เอาเดินจั่วครับผมโอ้ลงกาล่าไฟเยอร์ครับเสาโปเกสต็อปครับผม
อือฮึ
ติดพลังงานพื้นฐานครับผมใช้เสาเลยครับอ่ะเอาเลยครับเอ้ย
โอเคครับ บ้านะโอ้โห
เอ้ยโอ้โห สวยๆภาชนะครับ
อ่า อ่าฮะ
ทิ้งรถเข็นสับเปลี่ยนครับผม
อ่าหาอะไรครับ
ภาชนะแห่งปัตตภีนะหาพลังงานพื้นฐานสองใบ
โอเคครับ
ผมหาเป็นความมืดสองใบเลยครับผม แล้วก็ผมใช้นี่เลยครับ Hyper Ball ทิ้งพลังงานนี้สองใบนะครับ
ครับ
Hyper Ball หาเป็นเรเดียนเกโคกะครับผมผมมีนี่ด้วยครับบัตร Battle วี ไอ พี ครับผม
อ่าเชิญเลยครับใช้ต่อเลยครับ
อ่านี่ลงเลยแล้วก็หาอีกใบหนึ่งครับอิคิริงโกะครับผม
ครับผม
มา โอเคบนมือผมมีใบเดียวนะ
อ่ะ
ผมใช้ความสามารถของมิวครับ
โอ้โหคุ้นคุ้น
จั่วสองเอ้ย
ครับ
ใช้จิตมุ่งมั่นของศาสตราจารย์โอลิมผมติดนะครับพลังงาน
ครับผม
ให้ที่จันคำรนนะครับแล้วก็อุ้ยผมได้แค่ใบเดียวอ่ะแต่ผมเอา มันติดได้แค่โบราณครับผม
อ่าฮะ
แล้วก็จั่วสามใบครับ
ครับผม
หนึ่ง
โอ้โหการ์ดดีจริงอ่ะ
สอง สามหืมใช่แล้วครับ
จิตมุ่งมั่นเนี่ย
แล้วก็ ผมใช้เป็น Booster Energy โบราณติดเข้าไปเพิ่ม เอช พี นะ
แบ็คเอช พี
อีก หกสิบ ตอนนี้สองร้อยเก้าสิบ
โอ้โห
แล้วก็ใช้ภาชนะแห่งผืนปัตตภีครับทิ้ง
ครับผม
สลับการ์ดพลังงานนะครับ
อ่ะ
หาพลังงานสองใบ หาพลังงานสองใบนี้นะครับ หลังจากนั้นผมใช้กาล่าไฟเยอร์ครับ
ครบครบ
ปีกแห่งเปลวเพลิงดุร้าย
อ่าฮะ
อ่า ติดมาที่นี่นะครับ แล้วผมสลับการ์ดพลังงานเอาได้เลย
นั่นไงว่าเห็นจากที่ทิ้งตะกี้แล้วว่าต้องมีโยก
<laughs> ย้ายมาตรงน้
โอ ยี
้
ครับ
ผมคิดอยู่ผมอุตส่าห์เรียกอีคิลิงโกะมาแล้ว
ใช่ไหมอ่ะ เฮ้ย
ใช้อ่าใช้ทิ้งหมดเลยครับผมเสียดายบอสนะเนี่ย
โอ้โอเค
อ่า ผมใช้ Dark Patch ครับผม
โอเคตีใครครับ
ดึงพลังงาน
อ่าตีให้ไฟเออร์
ติดที่กาล่าไฟเยอร์ครับผม
อ่าฮะ
โอเคแล้วมิวหนีฟรีครับ
อ่าเชิญครับ
สองร้อยสามสิบใช่ไหม
ใช่
ผมโชว์เลยอ่ะวิป
เอ้ยไงอยากน็อกผมเหรอ
วิปลาสเจาะทะลวงเอาเลย
โอ้ยสั่งน็อกผมเลยอ่ะ
น็อกเลยแล้วพอน็อกได้ผมต้องเก็บสองร้อยนะครับ
ครับผม
อ่าแล้วผมจั่วสองใบโอ้โหสุดยอดมาก
อ่ะส่ง นักรบเหล็ก อี เอ็กซ์ ขึ้นครับเข้า
ครับผม
turn จั่วครับอ่าลง เอนเต วี ครับจาก
เอชพี ผมเหลือเก้าสิบนะตอนนี้
อ่ะผมใช่ครับ Boost Energy อนาคตครับอ่า
อ่าโอเคหนีฟรีแล้วนะครับติดให้กับโปเกมอนอนาคต
อ่า ใช่ครับอ่ะหนีครับเอานักรบเหล็กขึ้นครับ
อ่าสองเม็ด
ใช่ครับโยนมาเลยครับให้โมรุปิโกะครับเสร็จปุ๊บจากนั้นครับผม เชือกหลบหนีครับ
โอเค
อ่ะเลือกมา
โอ้โห
<laughs>
เลือดร้อยแปด มันต้องยังไงก็ต้อง Fire นะ
อือฮึ
อ่าโอเค Fire ขึ้นไปครับ
ผมเอาชาเลนขึ้นครับ
โอเคครับ
ด้วยความโชคดีนะฮะอ่ะ Double Turbo Energy ครับติดไปให้กับชาเลน
ครับผม
V ครับแล้วใช้ท่าโยคะลูปครับสองตัวตั้งเบรกครับวางไปที่โมรุปิโกะครับ
โอเค
อ่ะ
น็อกสำเร็จนะฮะ
เก็บหนึ่งใบ ไปนี่กันอืมและแล้วก็เข้า turn ผมอีกครั้งหนึ่ง
อ่าเข้า turn อีกครั้งหนึ่งจั่ว
เข้า turn จั่วครับอ่ะจากนั้นครับใช้ขอใช้บ้างครับ turn ก่อนไม่ได้ใช้อ่ะ
อ๋อ
สับโปเกสต็อปครับอ่ะ
โอเคเสาโปเกสต็อป
หนึ่งโอ้ไม่ได้
อ่าลงไป
อ่าได้อ่ะเอ้ย มีเขตอนาคตอ่ะเอา item ขึ้นมือครับตรงนั้นทิ้งเอาละครับจากนั้นครับใช้รถเข็นสับเปลี่ยนครับ
โอเคครับ
นักรบเหล็กขึ้น
ครับผม
อ่ะจากนั้นใช้เทคอนบิทครับ
ครับผม
วางไปยี่สิบครับเอาละครับใช้นี่ฮะ Lost Sweeper ครับอ่ะทิ้ง เอ ที วี ครับไปที่ Lost Zone ครับแล้วยิง
พี่ผมผมเห็นแต่แรกแล้ว
ยิงนี่ทิ้งเลยครับ
อันนี้อันนี้อันนี้เอาเรื่องละอันนี้แย่ละ
อ่ะให้ผิดเท่าไหร่ครับ
เฮ้ยผมเหลือสองร้อยเก้าสิบไง
อ๋อเหลือสองร้อยเก้าสิบใช่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่คุณเหลือสิบ
เหลือ เหลือสิบ
เหลือสิบอ่ะผมว่า ผมไม่ให้คุณใช้ครับอ่ะแอ่งน้ำตกแมกมาครับอ่ะแล้วใช้แอ่งน้ำตกแมกมาครับเอาพลังงานไฟครับติดให้กับโปเกมอนไฟหุ่นเบนซ์อ่ะดีกับเอนเต้วี
ครับผม
เจ็บยี่สิบครับโอเคจากนั้นผมใช้การทดลองอาโคมาครับ
โอ้ ผมกลัวมากว่าเป็นบอสเพราะว่ามีโอกาส จบอันนี้เลยเนี่ย
เอาแม็กซีต่อสู้ครับดีโวอ่ะลงไปจากนั้นก็เอาเป็นเอ่อ
อ๋อ อ่าใช่ผมไม่เล่นล่าง
อ่ะเอาลิซดอนครับอืม
โอเค
ไม่มีร่างพัฒนาไม่เป็นไรครับทีมผมได้มาคือนี่ฮะเชือกหลบหนีครับ
โอ้โห
อ่ะเอาอะไรขึ้นครับ
ผมต้องเอาเรเดนเกโคกะครับ
อือฮึ
ขึ้นไปเลย
อ่ะแล้วผมเอานักรบเหล็กใบนี้ขึ้นครับ
<laughs> เรียบร้อยแล้ว
อ่ะหยอดไปยี่สิบครับ
โอเค
โอเคครับเก็บสองเอานี้อ่ะอืม
สอง สองร้อยสี่สิบโอ้โหมันผมนึกว่าผมไวแล้วนะเนี่ย
ใช่
เหลือสามเหรอ
อ่ะผมใช้นี่ครับเชือกหลบหนีทีหนึ่งครับ
โอ้โหอ่ะต้องเป็นไฟเออร์ผมผมไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย ผมเล่นยากแล้วตอนนี้
อ่ะเอา เอ็น ที วี ขึ้นครับ
ครับผม มีพลังงานเหรอ
อ่ะ มีมีแต่ผมเอามาจั่วครับ
อ่ะติด อ๋อโอเค
อ่ะฝีเท้าเดียวอุ้ย
อย่าบอกนะ <laughs> อย่าบอกว่ามันมี
อ่ะผมติดครับอืมอ่ะ
อ๋อโอเคอ่ะลบไปยี่สิบ
อ่ะโอเคลบยี่สิบเองอ่ะน่าจะหมดมาแล้วครับอ่ะตีครับบูนี่รอนโดครับ
ก็ร้อยหกสิบนะ
ร้อยหกสิบใช่แล้วครับ
อ่าไม่นับตัวเองร้อยหกสิบ
อ่าฮะโดนลบไปยี่สิบ
เข้าเทิร์นจั่วครับผมลงจันคำรนครับผมแล้วผมใช้ภาชนะแห่งผืนปัตตภีครับ
อ่ะทิ้งอะไรครับ
ทิ้งเป็นบัตร battle ครับผม
ครับผม
หาพลังงานนี่ครับปึ๊บ สองใบนี่เลย เอส พี
สองร้อยสิบครับ
สองร้อยสิบอันนี้ร้อยเก้าสิบอ่ะผมติดจากมือก่อน
อ่าผมสัมผัสได้ผมโดนแน่ๆ
ใช้รองเท้าเดินป่าก่อนครับ
<laughs> โอเคครับ
เปิดมาโอ้ ไม่เอาอยากได้ Dark Patch ฟึบ แม่มันต้องมีอะ Dark Patch
อ่า
ใช้เลยครับพลังมี star นะฮะ
เอาโอเคครับ เชิญเลยครับ
อ่า star ทิมี่เอานี่เลยครับเอา Dark Patch ครับผมแล้วก็ใช้ครับ Dark Patch ครับผม
อ่าฮะอุ้ยมีสองแล้วอ่ะอันตรายแล้วผมมี stadium อยู่ด้วย
นี่แล้วจิตมุ่งมั่นของศาสตราจารย์โอลิมครับ
<laughs> ครับผม
จริงๆมันต้องชี้ไปที่โบราณสองตัวถึงจะคุ้มที่สุดนะแต่ว่าผมมีมีโบราณใบเดียวครับก็คือตัวนี้จันทร์คำรนครับอ่าหลังจากนั้นครับจั่วสามครับหนึ่ง แล้วก็รองเท้าเดินป่าครับผม
โอเคครับ
ผมอยากได้สับเปลี่ยน
<laughs>
ทิ้งครับไม่เอาผมสับเปลี่ยนต้องมีแหละมาฟึบ
อ่า มีอะไรดี
เรเดียนเกโคกะครับทิ้งครับ
ๆอือฮึ
จั่วสองหนึ่งผมอยากได้สับเปลี่ยนมากอ่ะเสาโปเกสต็อปครับ <laughs> แล้วใช้เลย สับเปลี่ยนมาเถอะหนึ่ง สอง สาม
ไหนได้อะไรได้อะไรได้อะไรโชว์โชว์
อ๋อสามใบนี้ครับช่วยไม่ได้จริงๆครับงั้นเชือกหลบหนีครับผม
โดนอะไรก็แตกหมดครับ <laughs> อ่าอิคิริงโกะครับอ่ะ
นะโดนอะไรก็โดนอะไรก็ได้หมดอะ อิคิลิงโกโอเค ปึ๊บปึ๊บอันนี้พวกเราเข้าแค่ turn สองของตัวเองกันเลยอยู่เลยนะเนี่ย
จริงเหรอผมรู้สึกเล่นกันนานมากเลยเนี่ย
ใช่ ใช่อ่าแล้วผมใช้ท่านี้ครับ Calamity Storm ครับก็คือ
โอเคครับ
หากต้องการนะครับทิ้งการ์ด stadium ที่อยู่บนสนามนะครับแล้วก็ถ้าว่าทำแบบนั้นก็คือเพิ่ม
อืม
damage อีกหนึ่งร้อยยี่สิบน็อกเลยครับ
เนาะครับมีร้อยหกสิบเอง
อ่าเอาสิ
เหลืออะไรครับ เหลืออะไรครับ
เขาแอบเห็นว่าเหลืออีกหกสิบ
เหลือหกสิบ
ตีเสร็จทิ้งนะครับเราจะเพิ่ม
งั้นผมเอาใบนี้ขึ้นครับนักรบเหล็ก
อ่ะ
อี เอ็กซ์ โอเค เข้าเถอะผมจั่วครับ งั้นหนีฟรีครับ อ่ะด้วยความสามารถของไอเทมติดโปเกมอน
โอเคครับ
อ่ะ เอานักรบเหล็กขึ้น
อ่ะ
ยิงไหมฮะ
ยิงไปอ่ะจะได้หรือเปล่าต้องอีกสองตัวสำเร็จอ่ะ
อ่า นักรบอีกใบหนึ่งครับ
เฮ้ยโหเล่นสี่เลยเหรอ
<laughs> เพิ่งได้เมื่อกี้ อ่ะ สับเปลี่ยนครับ
โอ้โหอ่ะ
อันนี้หนีไปแล้ว อ่ะหนีขึ้นครับ
อ่ะสั่งนี้ไปแล้วนะอ่ะอีกยี่สิบอ่ะผมเหลืออีกยี่สิบนะพอดีเป๊ะได้หรือเปล่า
ยี่สิบครับ เหลือยี่สิบ คือผมทำมันก็ได้ ตอนนี้ผมใช้หนีไปแล้ว
หนี
ผมต้องใช้การ์ดใบนี้ การทดลองอะโคม่าครับ
โอเคครับอ่ะ
<laughs> ต้องได้แล้วแหละหนึ่ง
เขาจะโยคะลูปนี่หว่า
สองสามสี่ห้า วูบ เนสบอลครับ แล้วก็เป็น อ่ะ เอเนจี ครับ ใช่ครับ สับเปลี่ยนครับ
โอ้จบแล้ว
เอาไปครับ มาเรียบร้อย อ่ะ โยคับลูครับ หยอดไปยี่สิบครับ
หยอดตัวใหญ่ด้วย
อ่ะ เก็บสองใบนี้ขึ้นมืออ่ะ
อือหือ
ตอนนี้เข้าสู่ turn ผมอีกครั้งหนึ่ง
อือหือ
เข้า turn ผมจั่ว เอาล่ะ ตัวไหนแค่เก็บแค่ตัวเดียวก็พอนี่
อ่ะเด็กสุดตัวนี้อ่ะดูดิทำได้ไหม
อื ม ยากเพราะผมต้องมีบอส
เขา เออมีหรือเปล่าเข้าเข้า turn รู้เรื่องเลยนะ <laughs> แต่เข้า turn ผมได้เหมือนกันนะ
ผมแค่ต้องการบอส อ่ะ ผมหนีครับ ถอดสองพลังงานครับ
โอเคครับโอเคน่าจะไม่ได้ใช้แล้วล่ะ
อ่ะ
<laughs> หลุดสุดอันนี้ turn สามแล้วเนี่ยใช่ปะ turn ประมาณ turn สาม
ใช่
turn สี่
ใช่ เอาล่ะ ผมขอใช้เนสบอลครับ
โอเค
ผมอยากดูว่าผมมีจริงๆหรือเปล่า
บอสหรือเปล่า บอสติดหรือเปล่า
มี มีอยู่สองใบครับ
โอเคขอให้โชคดี
อ่ะ เอนเต้วีครับ
โอเค
โจทย์หนึ่งใบครับ
โอเค
ไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่
<laughs> โดนวิปลาสแน่นอน
อ่ะ สับเปลี่ยนครับ
อ่าสับเปลี่ยนโอเคครับ
อ่ะ เอาใบนี้ขึ้นครับ
อ่านักรบเหล็กขึ้นมา
ใช่ครับ ยี่สิบ หยอดนี่ครับ
หยอดข้างหน้าเหลือสองร้อยสิบอ่าเอาดูจะได้ไหม
อ่ะ อาจจะมองครับ
โอ้
เอามา ผมไม่รู้ทำมาแล้วแต่ผมหยดตัวหนึ่งเองนะ
อ่าแต่แต่ เออผมจั่วสองครับแต่ผมไม่สนเพราะว่าผมผมพร้อมอยู่ <laughs> เหงาเลย
ผ่านครับ
ผ่านครับโอเคยอดเยี่ยมมาผมเหลือสิบพอดีวิปลาสเจาะทะลวงเลยครับนี่ฮะเรียกว่าน็อกได้อ่าแล้วเจ็บไปสองร้อย
เรียบร้อยครับ อืม โอ้ เหลือสิบ
โอ้โห สุดยอดมากโอ้โหมันมากครับคู่นี้
เยอะพี่
เอาละครับแล้วก็วันนี้ครับ deck ของโบราณนะครับก็จันคำรณ อี เอ็กซ์ นะครับชนะไปนะกับ deck ของอนาคตนะครับ
อืม โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ
อ่านักรบเหล็ก อี เอ็กซ์ นั่นเองเออแต่ก็โหดมากเหมือนกันนะเออนะครับสำหรับ
<laughs>
deck นี้เราไปช่วงท้ายกันครับผม
ไปฮะ
เอาละครับแล้ววันนี้ครับผมก็ชนะไปกับ deck โบราณนั่นเองนะครับโอ้โห
ครับผม โหดจริงๆ
แต่ต้องบอกว่าวันนี้สู้กันทุก turn อ่ะมันลุ้นตลอดอ่ะมันมันมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาขอแนะนำ
<laughs>
combo ที่เราใช้ก็แล้วกันของผมก่อนเลยจันคำรณ อี เอ็กซ์
อืม
แน่นอนวิปลาสเจาะทะลวงนี่คือถือเป็นท่าที่โหดแบบอันดับต้นๆเลยอ่ะเพราะว่ามันสั่งน็อกเลย
ครับ อืม
นี่ขนาดว่าเป็น เอช พี แบบ สองร้อย กว่าเนาะ
ครับผม
จริง สามร้อย เขาก็น็อกได้เลยนะครับ และอีกใบหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า deck โบราณทุก deck อ่ะยังไงก็ต้องใช้อ่ะจิตมุ่งมั่นของศาสตราจารย์โอลิมปกติแล้วยิ่งมีพลังงานเยอะยิ่งติดพลังงานเยอะมันเก่งนี่ได้ทั้งติดพลังงานสองตัวด้วยนะ
ครับ อืม ใช่
จั่วอีกสาม
โอ้โหนี่เหลือเชื่อมาก <laughs> การ
อืม สุดยอดมากคือแบบ
support ดีจริง
ผมว่ามันเป็นการ์ดที่ดีโคตรๆเลยนะครับถึงแม้จะติดได้แค่โปเกมอนโบราณแต่ผมเชื่อว่ามันจะทำให้
อ่า
deck โบราณเนี่ยเก่งมาก
โอเคครับ ของผมครับก็เป็นนักรบเหล็ก อี เอ็กซ์ แน่นอนครับว่าความสามารถของเขาก็คือ Tackle Beat นะครับ เมื่อสลับตัวครับขึ้นมาตำแหน่งต่อสู้เนี่ยก็สามารถใช้ความสามารถหยอดไป ยี่สิบ ตัวไหนก็ได้
อืม
แต่ด้วยความที่ถ้าเกิดเรามีหลายใบนี่ครับอยู่บนสนามเนี่ยก็สามารถติดไอเทมครับที่มีชื่อว่า Booster Energy อนาคต ก็สามารถทำให้ตัวของอนาคตเนี่ยหนีฟรี ยิ่งเราหยอดเยอะ เอช พี ของเขาเนี่ยยิ่งน้อยลง แล้วก็สามารถใช้นี่ครับ Challenge V หยอดไปครับโยคะลูก ยี่สิบ ก็สามารถเล่นใน turn ต่อไปฟรีอีกรอบหนึ่ง
ที่ผมรู้สึกว่าเก่งมากๆเนี่ยส่วนใหญ่นะเวลาผมเล่นเราก็จะมาดูแล้วว่าฝ่ายตรงข้ามจะทำอะไรได้บ้างใช่ไหมแต่พอเขาโยคะลูกได้เพลินเพิ่มมาเนี่ยหมูมันรวนไปหมดเลย
อ่ะ โอ้โหโยคะลูกเล่นต่อ แล้วก็หยอดใหม่เพราะนี่มัน reset ใหม่หมดเลย
เออคืออันนี้เป็น deck ที่สุดยอดมากนะครับแล้วก็ Booster Energy ผมเชื่อว่ายังมี deck อื่นๆอีกที่จะได้ใช้อีกหนึ่งเอฟเฟกต์ก็คือบวกพลังโจมตี ยี่สิบ
อ่า
เอออันนี้แค่ใช้แค่หนีฟรีเนาะ
ใช่ใช้แค่ความสามารถเฉยๆครับ ยังไม่ออกท่าตีด้วยซ้ำ
เรียกว่าน่าเล่นมากๆนะครับใครที่ทายถูกเดี๋ยวพวกเราจะลงไปอ่านคอมเมนต์เดี๋ยวไปดูว่า <laughs> ใครเชียร์อะไรกันบ้าง
ครับ
แล้วอยากจะเล่น deck อะไรของโบราณกับอนาคตก็เรามาคุยกันหรือว่าการ์ดใบไหนที่เราใช้
อืม
มันสามารถไป combo ได้โหดกว่านี้อีกกับ deck อื่นๆก็ลองมาบอกกันได้นะครับ
อืม ครับผม
อ่าวันนี้ก็จบลงไปแล้วครับกับ battle ของโบราณกับอนาคตนะครับสนุกมากไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้าอย่าลืมครับกดไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์พวกเราด้วยแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ
กดไลค์ นะฮะ สวัสดีครับ